BaNANA Top 10 คลิปนี้ขอแนะนำ 5 มือถือตัวท็อปน่าซื้อปี 2023 ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เปิดต้นปี 2023 กันแล้วนะครับ ทางทีมงาน BaNANA เนี่ยก็ยังคงตั้งใจนำเสนอสิ่งดีๆ ให้แฟน BaNANA ได้เสพกันต่อเนื่อง และเริ่มปีใหม่มาครับก็มีเรื่องให้เสียเงินกันอีกแล้ว เพราะทาง BaNANA ได้เข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนเฮงรับปีกระต่ายที่ซื้อสินค้าในร้าน BaNANA แล้วเอาไปลดหย่อนภาษีได้ในปี 2567 ได้สูงสุดถึง 14,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับนักช็อปและทีมงาน BaNANA เนี่ยก็เล็งเห็นว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนคิดไม่ออกว่าจะซื้อสินค้าอะไรดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ขอยกสมาร์ทโฟนตัวท็อปตัวคุ้มราคาที่ใช้งานได้ดีในงบ 30,000 บาท มาแนะนำกันถึง 5 รุ่น ถือว่าเปิดปีใหม่มานี้ก็เปลี่ยนมือถือกันไปเลย แถมยังลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย ถือว่าคุ้ม ซึ่งจะมีมือถือรุ่นอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลย Motorola Edge 30 Pro 5G เริ่มมาที่ตัวแรกครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่เราเริ่มรู้จักมือถือในยุคแรกๆ กับแบรนด์ Motorola ที่ยังคงพัฒนามือถือดีๆออกมาให้เป็นทางเลือกให้เราได้ใช้กันอย่างต่อเนื่อง และรุ่นท็อปสุดของ Motorola ก็หนีไม่พ้นตัว Edge 30 Pro 5G ตัวสเปคดี คุ้มค่า น่าใช้มากๆ Motorola Edge 30 Pro 5G มากับสเปคระดับท็อป ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 1 พร้อมกับ RAM 12 GB ที่ถือว่าให้มาสูงมากๆ ส่วน Storage เนี่ยเป็นแบบ UFS 3.1 ให้มาแบบไม่มีกั๊กที่ 256 GB ตัวแบตเตอรี่ให้มาที่ 4,800 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับการชาร์จเร็ว Turbo Power 68 วัตต์ ที่ชาร์จเร็วกว่า 50%ในระยะเวลาเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยก็มากับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ 6.7 นิ้ว ใช้ panel เป็น OLED 144 Hz แบบ 10 บิต ที่ให้ความละเอียด Full HD Plus และหน้าจอครับมีค่าสีที่สูง เพราะให้ค่าสีสูงถึง 1.07 พันล้านสี รองรับมาตรฐาน DCI P3 และ HDR 10 Plus อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นจอระดับท็อปมาก ๆ มาดูที่กล้องกันต่อ Motorola Edge 30 Pro 5G มากับกล้องทั้งหมด 4 ตัว แบ่งเป็นกล้องหน้า 1 ตัวที่ความละเอียด 60 ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี Quad Pixel รวม 4 พิกเซลเป็นหนึ่งเดียว เพื่อความไวแสงที่ดีขึ้นในที่แสงน้อย และกล้องหลังอีก 3 เลนส์ประกอบไปด้วยเลนส์หลัก Ultra Wide Macro ที่ให้ความละเอียดขั้นสูงที่ 50 ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายคือเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ให้กล้องมาแบบครบทุกระยะเลยนะครับ ถ่ายรูปออกมาดีมากๆ และยังมี AI สุดชาญฉลาด แถมยังสามารถถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้ดี ทั้งเรื่องโฟกัส เรื่องภาพนิ่ง บอกได้เลยว่าดีสุด เรื่องการถ่ายวิดีโอก็ดีไม่แพ้กัน เพราะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดถึง 8K อีกด้วย นอกจากสเปคและกล้องแล้วนะครับ ก็ยังมีจุดเด่นอื่นให้ว้าวอีก ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Ready for ที่สามารถเชื่อมต่อภาพจากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ไปที่อุปกรณ์อื่นๆ แบบไร้สายได้ถึง 8 เครื่อง หรือสายออกแบบจดๆเขียนๆก็ยังมีปากกาไว้ใช้งาน พร้อมกับมีเคสสำหรับเก็บปากกาอีกด้วย และสุดท้ายนะครับสามารถทนน้ำทนฝุ่นด้วยมาตรฐาน IP52 อีกด้วยล่ะครับ Motorola Edge 30 Pro 5G RAM 12 GB ความจุ 256 GB ราคา 12,999 บาท realme GT 2 5G สมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่นต่อมาครับ ในงบไม่เกิน 30,000 บาท ขอยกให้ realme GT 2 5G มาแนะนำกันต่อเลย ซึ่งถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปแรงใช้งานดี ในราคาเบาๆอีกรุ่นเลยที่ไม่จัดไม่ได้แล้ว จุดเด่นของ realme GT 2 5G ที่โดดเด่นเป็นสง่ามากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของดีไซน์ครับ เพราะเขาได้พัฒนาการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากกระดาษที่เรียกว่า Paper Teach Master Design ที่สามารถผลิตสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกที่มีฝาหลังเป็นแบบ Biopolymer โดยรูปลักษณ์เนี่ยนะครับเขาจะเลียนแบบเหมือนกับเอากระดาษมาใช้เป็นฝาหลังดูสวยงาม น่าใช้ แถมยังมีความเบาเพียงแค่ 189 กรัมเท่านั้นเองครับ ซึ่งวัสดุที่เอามาผลิตเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อโลกด้วย โดยลดก๊าซคาร์บอนจากการผลิตได้มากถึง 35.5%ไม่เพียงเท่านั้น ตัวกล่องต่างๆเนี่ยนะครับก็ลดการใช้พลาสติกเหลือเพียง 0.3%อีกด้วย เรียกได้ว่าดีไซน์งดงาม ใครที่เป็นสายมินิมอลต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน มาที่เรื่องสเปคกันต่อครับ realme GT 2 5G มากับสเปคที่ไม่แพ้ตัวท็อปของแบรนด์อื่นๆเลย ตัวชิปเซ็ตเนี่ยใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 1 ทำงานกับ RAM 12 GB และ Storage ขนาด 256 GB ถือว่าเป็นสเปคระดับท็อปเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ต้องกลัวครับเรื่องความร้อนเนี่ย เพราะให้ระบบจัดการความร้อน Vapor Cooling ระดับ Max ที่ประกอบด้วยโครงสร้างระบายความร้อนถึง 9 ชิ้นทำให้ระบายความร้อนได้รวดเร็ว และดียิ่งขึ้นทำให้เล่นเกมหรือใช้งานหนักๆ ไม่มีสะดุด สุดท้ายตัวแบตเนี่ยให้มาจุกๆที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับ Super Dart Charge 65 วัตต์อีกด้วย หน้าจอก็มากับเทคโนโลยีแบบใหม่เป็นหน้าจอแบบแบน Super Reality Display ทำให้เครื่องเนี่ยมีความบางเฉียบ และเห็นหน้าจอบางๆ แบบนี้ ก็ยังเป็นหน้าจอระดับท็อปด้วย panel AMOLED ความละเอียด 2K ที่มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz เพื่อลดการใช้พลังงาน ส่วนค่าสีก็ให้สีที่เที่ยงตรง คมชัดด้วยค่าสีแบบ 10 บิต รองรับมาตรฐาน DCI P3 100%อีกด้วย สุดท้ายเรื่องของกล้องเนี่ยมาพร้อมกับกล้อง 3 เลนส์ครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 766 พร้อมระบบกันสั่น OIS เลนส์ Ultra Wide มุมกว้าง 150 องศา ที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro สำหรับถ่ายภาพระยะใกล้ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยนะครับก็ขึ้นชื่อในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดี จัดการแสงได้เฉียบเหมือนจัดไฟในสตูดิโอเลยแหละครับ และสายถ่าย vlog ตัวกันสั่นเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นน้อง Action Camera ได้เลยทีเดียว ส่วนลูกเล่นอื่นๆเนี่ยก็มีให้สายถ่ายภาพเล่นกันแบบจุใจอีกด้วย realme GT 2 5G RAM 12 GB ความจุ 256 GB ราคา 21,759 บาท vivo X80 5G สมาร์ทโฟนรุ่นต่อมาครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ดีมาก ๆ อีกรุ่นในตลาดตอนนี้เลยนะครับ ยิ่งใครที่เป็นสายถ่ายภาพหรืองาน production ที่ต้องการภาพที่คุณภาพของไฟล์ภาพหรือวิดีโอดี ดีๆ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ กับ vivo X80 5G ที่บอกว่าโดดเด่นเรื่องการถ่ายภาพนะครับ เพราะ vivo X80 นั้นนะครับได้จับมือกับแบรนด์ผลิตเลนส์ระดับโลกอย่าง Zeiss มาผลิตเลนส์ให้ที่จะเพิ่มมิติและให้ความ bokeh เป็นธรรมชาติ เหมือนกับเราใช้กล้องโปรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่พอสมาร์ทโฟนตัวนี้ยังมีชิปเซ็ตแยกออกมาอีกตัวกับ vivo V1 Plus ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่ง vivo X80 5G สามารถใช้งาน production ขั้นสูงได้จริง ๆ เพราะดูได้จากทาง vivo ได้เอาสมาร์ทโฟนตัวนี้ไปถ่ายหนังเรื่องทางหนีไฟ แล้วลงฉายโรงแบบจริงจังเลย ก็การันตีได้เลยครับว่าใช้งานได้จริง ไม่อิงนิยายแน่นอน ส่วนตัวกล้องของ vivo X80 นะครับก็ให้กล้องมาแบบทั้งหมด 3 เลนส์เป็นเลนส์หลักเซนเซอร์ Sony Ultra Sensing IMX 866 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่จะสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้ดีมากๆ ส่วนอีก 2 เลนส์เนี่ยก็เป็น telephoto 12 ล้านพิกเซล และ Ultra Wide อีก 12 ล้านพิกเซลนะครับ โดยเลนส์ทั้ง 3 เลนส์เนี่ยจะเป็นเลนส์จาก ZEISS ที่เคลือบในการช่วยลดแสง ghosting และแสง starlight ทำให้ภาพสมจริง เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องการถ่ายภาพและวิดีโอที่สุดในลิสต์นี้เลยเลยครับ เรื่องสเปคการใช้งานนะครับก็จัดมาให้แบบหนักๆ แบบหนักหน่วงเลย เพียงพอต่อการใช้งานและเล่นเกมหนักๆ ได้แบบสบายๆ ชิปเซ็ตใช้เป็น MediaTek Dimensity 9000 5G ที่มีจุดเด่นเรื่องความแรงไม่แพ้ Snapdragon ที่ต้องบอกว่าจัดการความร้อนและแบตได้ดีเลยทีเดียว ส่วนแรมเนี่ยให้มาถึง 12 GB และ Storage ให้มาที่ 256 GB ด้านจอก็เป็นจอที่ดีมากกับจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว มี refresh rate ที่ 120 Hz ด้านแบตให้มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับ 80 วัตต์ fast charge ซึ่งดูจากสเปคโดยรวมแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ทั้งสายถ่ายภาพเล่นเกมดูหนัง แบบไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน vivo X80 5G RAM 12 GB ความจุ 256 GB ราคา 29,999 บาท Mi 12T Pro 5G สมาร์ทโฟนตัวต่อมาครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ขวัญใจมหาชนอีกแบรนด์ ไม่ว่าจะดีไซน์สเปคและความคุ้มค่า กับแบรนด์เสี่ยวมี่ที่ไม่ว่าจะออกรุ่นไหนมาก็ขายดิบขายดีตลอด ในคลิปนี้ขอยกรุ่นท็อปอย่าง Mi 12T Pro 5G มาแนะนำกันหน่อย มากับชิปเซ็ตที่แรงเบอร์ต้นๆ ในตลาดตอนนี้เลยทีเดียวกับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 มากับแรมแบบ LPDDR5 ขนาด 12 GB Storage แบบ UFS 3.1 256 GB ก็แรงแบบใช้งานได้ไปอีกหลายปีเลยทีเดียวเลยครับ ไม่พอครับยิ่งได้หน้าจอ panel AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียดระดับ 1.5K พร้อม refresh rate ที่ปรับสูงสุดที่ 120 Hz หรืองาน entertain ดูหนังดูซีรีส์ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สุดๆ และแบตเตอรี่ในขนาดใหญ่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ก็สามารถใช้งานหนักๆ ได้ทั้งวัน ไม่มีแบตหมดระหว่างวันแน่นอน มาที่เรื่องกล้องกันบ้างครับ เรียกได้ว่าเรื่องกล้องเนี่ยไม่แพ้สเปคเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็จัดหนักจัดเต็ม เพราะมากับเลนส์หลักที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น OIS สามารถถ่ายภาพในระดับมืออาชีพได้แบบคมชัดมากๆ สามารถเอาไปขยายและ crop เอาบางส่วนได้แบบสบายๆ ส่วนอีก 2 เลนส์เนี่ยก็ประกอบไปด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนเรื่อง AI ครับ คือตัวกล้องเนี่ยให้มาใช้งานได้แบบตอบโจทย์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Pro Focus โฟกัสติดตามการเคลื่อนไหว AI ปรับแก้ความบิดเบี้ยวสำหรับการถ่ายภาพเลนส์ Ultra Wide AI Cinema ในคลิกเดียวจะได้รูปแบบการถ่ายภาพและวิดีโอให้เลือกแบบครบๆหรือวิดีโอกล้องคู่ถือว่ามี AI ให้คนชอบถ่ายภาพใช้แบบเหลือเฟือเลยทีเดียว และสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวในตลาดตอนนี้เลย Mi 12T Pro 5G RAM 12 GB ความจุ 256 GB ราคา 25,990 บาท ASUS ROG Phone 6 5G ปิดท้ายกันที่สมาร์ทโฟนรุ่นสุดท้ายครับ กับรุ่นที่เอาใจสายเล่นเกมแบบจริงจังเกมเมอร์กันเลยทีเดียว ที่ตอบโจทย์การเล่นเกมหนักๆ มีฟีเจอร์ในการเล่นเกมแบบครบๆ และที่สำคัญเนี่ยต้องอยู่ใน rate ราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ กับตัวนี้เลย ASUS ROG Phone 6 5G ROG Phone 6 ต้องบอกว่าใครที่ชอบเล่นเกมก็จัดไปเถอะไม่มีผิดหวังแน่นอน ตัวชิปเซ็ตเนี่ยใช้เป็น Snapdragon 8 Plus Gen 1 เป็นชิปเซ็ตตัวท็อปอันดับต้นๆในการเล่นเกมที่สามารถ overclock ความเร็วเพิ่มจากเดิมที่แรงอยู่แล้วอีก 10%นอกจากความแรงที่เพิ่มขึ้นยังประหยัดพลังงานอีก 30%ส่วนตัว GPU เนี่ยใช้เป็น Adreno 730 รองรับการเล่นเกมกราฟิกสูงๆได้สบายๆประกอบกับแรมขนาด 12 GB ก็เรียกได้ว่าเปิดเกมเปิดแอปเท่าไหร่ก็เปิดไปได้เลยครับ ตามสบาย พูดถึงการเล่นเกมนอกจากสเปคแล้วเนี่ยก็ต้องมีหน้าจอที่ให้ภาพสวยคมชัด และตอบสนองการทัชอย่างรวดเร็ว ซึ่งหน้าจอของ ROG Phone 6 ก็ตรงตามโจทย์เลยแหละครับ เพราะมากับหน้าจอ OLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ที่สำคัญและว้าวมากๆก็คือให้ refresh rate หน้าจอสูงถึง 165 Hz เลยทีเดียว เรียกได้ว่าออกมารองรับเกมที่รัน frame rate สูงๆ ในอนาคตได้เลย จะเกมไหนในโลกนี้ หรือโลกหน้าก็เล่นได้แบบสบายๆ สุดท้ายเรื่องเล่นเกมเนี่ยนะครับ ที่จะทำให้ได้อรรถรสขั้นสุด ก็คือฟีเจอร์การเล่นเกมที่ให้มาแบบคอเกมต้องกรี๊ดกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการให้ปุ่มแบบ shoulder trigger L1 L2 R1 R2 มาเลยแบบครบๆ ระบบระบายความร้อน Aero Active Cooler 6 ที่ระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber อย่างดี แบต 6,000 มิลลิแอมและรองรับชาร์จไว 65 วัตต์ รองรับลำโพงแบบสเตอริโอ อุปกรณ์เสริมในการเล่นเกมเพียบ และเป็นสมาร์ทโฟน gaming รุ่นแรก ๆ ของโลกที่มีมาตรฐานกันน้ำให้มาด้วยที่ IPX4 เลยครับ เอาเป็นว่าหากเพื่อนๆต้องการสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์การเล่นเกมแบบสุดๆ จัดตัวนี้ไปรับรองไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ASUS ROG Phone 6 5G RAM 12 GB ความจุ 256 GB ราคา 28,990 บาท จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับสมาร์ทโฟนตัวท็อปตัวคุ้มค่าที่ใช้งานได้ดีในงบไม่เกิน 30,000 บาท ที่สามารถเอาไปใช้ในโครงการช้อปดีมีคืน ขอลดหย่อนภาษีปี 2567 ได้สูงสุดถึง 14,000 บาท ใครที่สนใจรุ่นไหนอยากเอาไปลดหย่อนภาษีก็จัดกันไปได้เลย ไม่มีผิดหวังแน่นอน และหากใครอยากได้สมาร์ทโฟนในลิสต์นี้นะครับก็สามารถไปจับไปลองกันได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์กันก็ได้นะครับที่ www.bnn.in.th ก็ได้เช่นเดียวกัน และก่อนจากกันไปขอถามเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่าว่าอยากให้ BaNANA ของเราทำคลิปแนะนำสินค้าอะไรอีก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ส่วน BaNANA Top 10 คลิปนี้ผมโดนัทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ